บนถอยขึ้นเว้ย
สาวบ้านไหนนอน สวัสดีครับ สาวบ้านไหนนอ ท่าแดกดาก
โอ้ปวดขา นั่งนั่งบ้านเจ้าคือผู้ดีก็อยู่ในคลิป
คอยผู้ดีที่ยังหนึ่งเป็นข้อแกงคอย
เจ้าก็ดีแต่บัดเนี่ยเบิ่งเจ้า
อายุ40เท่าไหร่หรอกก็
แม่
เออ
80ไปกับไปมาเลย ไอ้อ่อนแม่ไปก่อนหมู่เลยไอ้อ่อนไปพยักไปเบิ่งนะโอ้เขาสองรอบเลยผู้ใดก็หัวหลอบไปอยู่พยักคนพยักเที่ยวไป
สอดแจงบ่
เอ้าพยักเบิ่งตัวจริงแล้วไง
บ่มื้อนี้บ่
มื้อนี้สอดแจ้ง
สอดแล้วเนาะ
ถ่ายรูปเนี่ยเออน่ะถ่ายรูปแล้วเนี่ย แม่ถ่ายรูปแล้วเนี่ย80กว่านี้นี่
อยู่ดีไม่แห้ง ไปแล้วลูกโอยนะ
แม่สิมาส่งนะ
ฮะ
นี่นี่บอกแล้ว
เอ้าให้คอยบอกบ่ มาเด็กแค่ที่แม่สิมาบอกลูกให้ลูกบอกแม่
นั้นๆเพื่อนเราให้เพื่อนไปเบิ่งไลฟ์สดเอ้ย
เบิ่งเอาเจ้าเบิ่งนี่บ่
เอ้ยเบิ่งว่าเจ้า
เออเดี๋ยวมื้ออื่น6 โมงแลงเบิ่งไปเบิ่งแน่นอนเบิ่งพร้อมกันทั่วโลก
ทั่วโลกเออ
ยิงหายมาแล้ว
เออ
น้ำพยาการเคยเด้
น้ำอันเดียวกัน
เออ
เออ
นี่สิมาเบิ่งนั่นล่ะ
เอามันหมานมันหมานเอากินแม่กินครับ
มากินข้าวน้ำกันนี่
ย่างไปนำฮะ น้ำซุปตา เรา นำผู้จัดการแล้วเนาะเฮาแหม ใส่ยูทูบเบอร์
ว่าอยู่สาแก้วได้แล้วเด้อดีเด้อสวยงามมาก ใช่เป็นนาคาวเป็นแดง เอามันหมานสองเด้อ ใช่ใช่ใช่ ด้วยความฮักแพง ด้วยความคิดถึง
ฮะ ร้านค้า130ตอนย่างออกไปซื้อว่างั้นล่ะ ตอน บ่มีเน็ต มือบ่กลับบ้าน ย่านเขาแทง ข้อยย่านมีดข้อยบ่ไปดอกมือ ฮะ เอาเจ้าบ่เบิ่งข่าวติ หือ จะเฝ้าไร่
เคยไปบ่
บ้านเสือดาวบ้านนี้เสือดาว
มันโคกเสือดาวเออ
เดือน 4เพิ่นก็สิไปบ้านคำเสน
คำเสียง FC เนาะ
ยังมาคือเก่า มาคือเก่า
ยังมาคือเก่านี่ขนาด
นางไข่ออกกับพากันมาที่อุยูดอน
อยู่อุดรแม่นว่า
คุณคนไหนอยู่ได้เพราะว่ารอบที่ว่าอุ๋งอิงมาบ่ค่ะ
แม่นแม่นรอบผู้หญิง
เออสิบ่พ้อกันอยู่ติซั่น
เพราะว่าหนูอยู่อุดรไหมพากันอยู่อุดรฮะ
ห่วยปิดไปเนาะบัดนี้เด้อ
อยู่
เขาจอดรถหั่นล่ะ
พุ่นล่ะครับ
เออร้าน
ร้านแรกว่าแม่นเด้ร้านที่สองก็พี่ยังว่าน่ะย่านนั่นน่ะผมไปเขาปิดแล้วแหม
ขายของมื้อนี้ไป
ไปเคาะประตูเอารถ
เคาะประตูเอารถครับเพิ่นเปิด
ขายเปิดประตูขาย
ข้างเดียว เพิ่นเปิดข้างเดียวน้อยๆ ใจเอานั่นนี่ไหมมาจากพ้นพิสัย
มาจากคนที่ใส่กุหลาบ
พอจะออกไปซื้อบัตรนั่นล่ะก็เลยย่างไปซื้อเลย
แอดมินถามเลยลูก
ใส่บูทสำคัญดิเตรียมมาจากบ้านเนี่ยเพราะมันเห็นประสบการณ์หลายปีแล้ว
ทุกปี
เราก็เตรียมพร้อมโล่งแล้วค่ะ ฟ้าเปิดแล้วมาเลยค่ะ
ไปใส่ละซุปตาเฮาน้ำก้นเฮาบ่เห็น
ไปพร้อมตลอด
จ้า
โอ้โห
อยู่หอดเตยล่าป่ะจ้า
พุ่นละว่าพุ่นละ
เดี๋ยวเขากลับพร้อมกัน
สอดแจ้งนะ
เอารถอย่างมากค่ะ
กลับมา
อ๋อกลับพร้อมกัน
คันนึง
เขากลับพร้อมกัน
ปีรุ่นเอามาขายเลย
เออ
บูดบูดบูดมา
มันบัดแห้งแบบนี้ดิ มันบัดว่าแม่นจังซี่ติ
ไม่ใช่มาดูสถานการณ์ก่อนแล้วค่อยไปลงร้านมา
เฮ้ยเนาะป้าเป็นยูทูบเบอร์อะไร
โอ้ยมีใหม่มาจากเพชรบูรณ์
มาแล้วมาแล้วแฟนฉันสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเพิ่งถึงเพิ่งถึง
จากเพชรบูรณ์
หนูสวัสดีครับหนูไม่จะเอาเท่าไหร่ผัวหนูจะเอาเด้
โอ้โหธรรมดา
ครับผม
ขับรถไปเองเมื่อ
นะครับไปต่อทั้งหมดครับ
ที่ไหนก็ต้องเจอ
นี่ครับ พร้อมยัง
แต่ว่าตอนนี้ไปของ
ไปยังนี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นของน้ำของไอ้หล่ะไปคน
เอารถอะไรมาเตยล่าบอก
เจอกัน
เห็นอยู่แม่มาแต่ไม่มา
โอ้แม่มา
มาตั้งวันก่อนนู่นน่ะ
บวงสรวงแม่ก็อยู่ยาวเลยนะ
ไปนอนอยู่
ตั้งแต่วันที่ 18
ศุกร์เสาร์
พฤหัสศุกร์เสาร์
มือแล้วเนี่ย
ว่าขายของเลย ใกล้ที่เป็นคนสาวน้อยแล้ว เอ้า วันนี้ตำรวจมาเว้ย ตำรวจมา
อันนี้พี่มาเดี่ยวนะนี่
เอาเดี๋ยว
มาเดี่ยว
เอาทำไมไม่ไปทำงานเนี่ยไป ดูหน้าประตูก่อนครับ
ไม่ไปช่วยเขา
เออเนาะไม่ไปดูหน้าประตูเลยนะพี่มาเดี่ยว ผมมีร่มเลยนะ แอบโอ้งานนั่นน่ะมาเจอนี่
เป็นซีรีส์
ไม่แล้วนี่
มาเด้อค่ะพี่น้องมางานตอนนี้คือบอกบ่ได้ เพราะว่าบ่มีไม้
แรกคุกแล้ว
แรกกูแล้วว่าเถอะลูก
ลืมไปว่า
เอา ว่าไปโชว์วงสองกันอย่างกับคุ้มเสื่องบ่
พระเอก
เอ้ยว่าพระเอกเอ็มวีแหม่เสื้อสีส้มๆนี่
พี่จุนเปิด
คุ้นหน้าว่าซั่นว่า โอ้ย พระเอก ผู้ใดไปขุดออกมาดิ ผู้ใดไปขุดออกมา
พ่อการใช้ยังก็ตาย
เอ้าพี่จุนมา
เออ
บอกให้เปิดหัวไม่แน่สิว่าโอ้นี่
ไปเลยสามคนเอาเรียกกันด้วย เออมาเรียกกัน
แกเหมือนกันมาก อีกคนนึงคือใครพี่สมปอง
เออ ไอ้คนนึง
มาหาสมปองไอ้จุน
เออ
คือกันเป๊ะ
พี่เพียว และพี่เพียวหน้าโหลมาก เหมือนเขาไปหมด
ปวดหัวเลย
เจ็บใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม มีคนบอกว่าพี่เพียวกับพี่หมอนอิงอ่ะ หน้าเหมือนกัน
มองได้ดิ
พี่น้อง บอกเลยได้นี่
เจ็บใจแห้ง
พี่น้องค่ะ ตอนนี้นะงานเฮาคือสามารถซื้อบัตรเขามาเบิ่งได้แล้วเด้อค่ะเด้อตอนนี้เราจำหน่ายบัตรแล้วนะคะแล้วก็บ่มีฝนค่ะพี่น้อง ห้ามพลาดเด้อค่ะแรงนี้ค่ะ มีโชว์
ที่ล่ะ
หลายโชว์นำที่สิให้พ่อแม่ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อมาดูนะคะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เป็นยังไง แต่การงานทำมีเสือน้ำเด้อค่ะ รัตนาพรเดี๋ยว
สมมุติว่ามัน
สวยงามตามของ
มีแบรนด์
เราก็
สวยสีนี้ก็สวย
เน้นใจ
มีหลายสีเด้อค่ะเด้อมากอ่ะหน้างานเรามีแจกวัวด้วยนะคะ งัวแม่ใคร
เอาไปไว้ยังเอาไปซาจุ เอาไปซาจุ
พี่หมอนมาบอกซอยเนี่ย
มันเปิดไหมเราบอก มันมีไหมมันบ่มีไหมด้วยลูก สวัสดีค่ะ นี่แหละที่กินเต้ดังการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะดูดิวันนี้เปิดฤดูกาลว้าวยิ่งใหญ่อลังการมากเลย มีเอฟเฟกต์มาเพิ่มมี
แต่ว่าคือพูดแล้ว
เขาไม่ได้ยิน
นะคะ ภาษาไป
อันนี้แปลว่านักเต้นสิ
นะคะ โอเค
แมนเยี่ยมโอเคเลยทุกอย่างแบบดีว้าวนี่เดี๋ยวเพิ่นยังสิได้ยินเท่านี้เขาต้องไปยังไปเว้าใส่ไหมไม่อันนั้น
ลองไปถามให้คุณเพิ่นได้เปิดไม่หัวกล่อง
ไอจุดแล้วอยู่ตีแล้วไปกับนักศึกษา
เลือกไปว่าอยู่สารคาม
ขันมาสารคามนี่จอดรถตู้แล้วก็ทิมลูกน้องไว้ แล้วคนไปใส่แบบนี้นี่
นู้นเขาไปในเมืองเหรอ
เขาไปในเมือง
เดี๋ยว
รู้โลกรู้
อ่ะพี่น้องมีเสืออยู่ด้วยค่ะวันนี้เขาเปิดฤดูกาลเนาะค่ะเนาะตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะ
เรดาร์คนนี้นะคะน้องค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งไหมคะปลอดโปร่งค่ะปลอดโปร่งเพราะว่าพ่อไปรถปลอดโปร่งตลอดนะคะ
บอกแม่นคุณกินเยอะแต่นั่นว่าอยู่ไอ้เกาะอยู่เซก่อนเพิ่นนะฝนตก
อะไรวะปั๊มข้าวเทคแม่นะว่านครแม่
ฝนตกอุตส่าห์ฝนตกว่าสันได้แม่แล้วยัง